ยินดีต้อนรับสู่วัน Baby Day นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์แต่ว่าพี่มอลลี่แบบใส่โทนสี โอโรสหรือว่าสีชมพูนะคะ เอ้ยไม่ใช่ชมพู อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไร สีส้มนะคะ เพราะว่าวันนี้ธีมของเราอ่ะ มันจะเป็นสีอย่างนี้หมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่เริ่มตัวแรกก่อนนะคะ พี่รอให้แบบน้องๆมาครบก่อนนะคะ ในปี 2022 ก็จะเป็นรุ่นนี้ค่ะ ตัวเล็กอย่างเงี้ย ราคาไม่แรงด้วยนะ พี่บอกเลยนะคะ ราคาน้องเขาจะอยู่ที่ประมาณ ถ้าแบบนำเข้าก็จะอยู่ไม่เกิน 700 เต็มที่นะคะ แล้วก็ บางร้านก็ 500 อะไรเงี้ย นะคะ เนี่ย เป็นรุ่น baby จริงๆแล้วมี character เยอะขนาดนี้เลยนะ คือสาวกอ่ะ น่าจะไม่พลาดกันใช่ไหมล่ะ จริงๆพี่ก็สนใจคิตตี้อยู่นะ แต่ว่าเรามันสาย My Melody ไง เราก็ต้อง เอาน้อง My Mia มา present ก่อน น้องมาในเปแบบนี้น่ารักหรือเปล่าล่ะ พี่มอลลี่อ่ะค่อนข้างที่จะชอบนะ แล้วก็สาวน่ารักอ่ะชอบหมดแหละพี่ว่า นะคะ แล้วก็จะมีแต่ละคนเขาจะคลั่งแต่ละ character กันใช่ไหม โอเค แล้วพี่ก็รอตัวนี้ไงคะ มันก็มาแล้ว นี่ น้องเป็น นี่ น้อง baby ของปี 2022 เป็นของ เฟอเรียลป่ะ ชื่ออะไรนะโฟเรียลใช่ไหม นี่น้องถือกระต่ายไว้น่ารักสุดๆแล้วโอ้ได้โปรดเถอะนะคะ แต่น่ารักพลาดได้ไง พลาดไม่ได้หรอกนะคะ ห้ามพลาด แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้ น่ารักไหม สุดยอดไปเลยนะคะ อ่ะวันนี้ก็มี3ตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เอาวันนี้ให้ดู อันนี้เป็นรุ่นของปี 2020 แต่ก็มีความน่ารักนะ พี่ขอมาร่วมฉากหน่อยแล้วกัน นี่ น่ารักเปล่า เอ้าหัวทิ่มเลยลูก ตอนนี้นะคะ บ้านตุ๊กตาลาเบติลาแลของพี่มอลลี่เนี่ยนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาอยู่ทั้งหมด นะคะ 3,220 ตัวประมาณเนี้ยไม่เกินนะคะ แล้วก็ส่วนของใช้ก็คือพวกเซรามิก แก้ว กระเป๋าดินสอ พวกแบบชั้นวางของอะไรพวกนี้ค่ะ สติกเกอร์ ก็จะมีอยู่ 2,725 ชิ้นที่ยังไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มนะคะ ที่เป็นของใช้ ส่วนมากพี่จะลงที่ตุ๊กตามากกว่า มันต้องดูด้วยอะว่ามันรุ่นมันถูกใจ ชาวน่ารักหรือเปล่านะคะ คือถ้าแบบพี่เจออันไหนที่มันเป็นของซานริโอแต่มันไม่น่ารักพี่มอลลี่ก็ไม่ได้ซื้อนะลูก เข้าใจกันนะ นะคะก็ไม่รู้นะคะว่าในสเปคของผู้ชายแต่ละคนเนี่ยเขาจะเหมือนกันไหมนะคะ แต่ว่าที่น้องๆคุยกันในเมื่อวานนี้ที่เราคุยเรื่องตุ๊กตากันในคาเฟ่ของเราใช่ไหมคะ ก็คือพี่จะบอกว่าผู้ชายบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงผอมนะ อย่างแบบ พี่เจอเพื่อนหลายคนนะคะเขาจะชอบผู้หญิงแนวแบบอวบอั่นบางคนก็ชอบแบบศัลยกรรมหน้าเกาหลีอะไรเงี้ย แต่ว่าผู้ชายบางคนเขาก็จะชอบคนที่แบบไม่ทำศัลยกรรมนะคะเพราะงั้นเนี่ยพี่ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะไม่ตายตัวว่าแบบความสวยของ ผู้หญิงเราอ่ะมันอยู่ตรงไหนถูกป่ะ แต่ตัวพี่มอลลี่อ่ะจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ทำศัลยกรรมเลยนะคะ อันนี้คือแบบพี่เล่าแบบเล่าสู่กันฟัง พี่อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ทำศัลยกรรมแม้แต่นิดเดียวนะคะ ที่แบบ น้องๆชอบถามพี่ว่าพี่ทำจมูกไหมทำปากไหมทำตาไหมพี่จะบอกว่าพี่ไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็ ความสวยของผู้หญิงอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเราเจอผู้ชายแบบไหน อันนี้พี่พูดจริงๆนะคะ เพราะว่าพี่ชายเอ็มของพี่มอลลี่กับสามีพี่อะค่ะเขาจะชอบผู้หญิงสไตล์พี่มากเลย แต่ว่าสำหรับผู้ชายบางคนก็จะไม่ชอบเลยนะคะ บางคนก็จะชอบแซวพี่มอลลี่ว่าอ้วนตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็แบบอวบอัน แบบมีน้ำมีนวลอะไรเงี้ย คือพี่ก็รู้ตัวนะคะ เพราะว่าสมัยตอนที่พี่อายุแบบวัยรุ่นนะคะ พี่ก็จะน้ำหนักอยู่ที่150บวกตลอดนะคะ มีมาช่วงนี้ค่ะ ที่แบบ พี่ลดลงมาได้อีกครั้งหนึ่ง นะคะ จาก น้ำหนักแบบ140 130อะไรเงี้ย ลงมาเหลือประมาณ เนี่ย100ต้นๆละต้นมากๆแล้วค่ะ แล้วก็พี่ชายเอ็มของพี่เนี่ยเขาก็จะเห็นพี่มอลลี่มา32ปีใช่ป่ะเขาก็จะเห็นพี่มอลลี่ตั้งแต่แบบ สมัยพี่แบบ อ้วนจัดๆเลยอะนะคะ158 160จนมาเห็นพี่มอลลี่ตอน70เขาก็เคยเห็น นะคะ ตอนพี่แบบผอมที่สุดในชีวิตพี่จะอยู่ที่70นะคะ ประมาณ69แต่ว่าเขาก็จะบอกพี่มอลลี่ว่า มันก็จะไม่ดึงดังอ่ะเพราะว่าผู้ชายบางคนเขาก็จะไม่ชอบนะคะ แล้วยิ่งเขาเป็นเกย์คิงด้วยอ่ะเขาก็จะมองรูปร่างแบบของน้องสาวประมาณว่าเน้นความน่ารักมากกว่าที่แบบจะเน้นความแบบ มีเอวมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สามีพี่เนี่ยเขาก็จะชอบแบบพี่นะคะ พี่เห็นเขาเนี่ยเวลาเขาดูอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะดูแต่คนที่แบบบึ้มๆอ่ะ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ เมื่อวานที่เราคุยกันในคาเฟ่ไลเพย์ก็คุยเล่นกันว่าแบบจะทำไงให้ถูกใจหนุ่ม พี่ก็จะบอกว่า สเปคผู้ชายมันไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราเจอแบบ หนุ่มแบบไหนนะคะก็ลองสู้ๆแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้เมื่อวานนี้นะคะเลยกลายเป็นพุ่งประเด็นกันใหญ่เลยว่าพี่ชายเอ็มของพี่มอลลี่เนี่ยตกลงเป็นเกย์คิงจริงหรือเปล่า นะคะทำไมเขาดูรักพี่มอลลี่มากๆนะคะพี่ก็โดนเด็กในคาเฟ่แซวไปเรื่อยเปื่อยอะลูกนี่ขนาดแบบคาเฟ่เรามีแค่แบบไม่เกิน 30-40 คนนะ ก็พี่จะบอกว่าพี่ก็ไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วอะไรมันคือแบบความจริงของหัวใจของเขาน้องเข้าใจพี่ไหม พี่คิดว่าบางทีเขาอาจจะเป็นแบบไบโอเซ็กชวลหรือเปล่า แบบว่าชอบทั้งผู้หญิงแล้วก็ชอบผู้ชายด้วย นะคะแต่ว่า เขาก็ถ้าเขาเวลาเขาอยู่กับพี่มอลลี่อันนี้พี่พูดตรงๆแบบเล่าตรงๆก็คือเขาก็จะมีความเป็นผู้ชายเลยไม่มีความเป็นผู้หญิงนะคะก็ ไม่มีความแบบเบี่ยงเบนแล้วพี่ก็ลองทดสอบแบบเปิดหนังแบบอย่างนั้นน่ะ หนัง10แบบ18บวกแต่เป็น18บวกของชาวแบบเพศที่3ปรากฏว่าเหี่ยวเลยนะคะไม่มีอะไรทั้งสิ้นคือพี่ก็ เป็นคนชอบทดสอบนะพี่ทดสอบสามีพี่ทดสอบเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราสนิทกันมากเฮ้ยพี่รู้จักกับเขาว่า32ปี33ปีแล้วมันไม่ใช่ว่าแบบว่าเพิ่งรู้จักแล้วจะไปให้เขามาทดสอบอะไรอย่างนี้นะคะพอแบบ แต่เนื่องจากว่าเขาต้องไปทำงานไกลอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าอยู่กับพี่แบบติดตัวติดกัน24ชั่วโมงตลอดนะคะเขาก็ต้องไปทำงานไปเมืองนอกไปอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ทดสอบแล้วก็คือเขาไม่มี สมรรถภาพอะไรที่มันขยายตัวได้นะคะของแบบ อย่างนั้นน่ะที่แบบเวลาดูหนังเพศที่3นะคะแต่ว่าถ้าเป็นหนังผู้หญิงอ่ะ แต่ต้องเป็นผู้หญิงที่แบบสวยๆนะแบบเป็นผู้หญิงที่แบบว่า ขาวอึมแล้วแบบว่าสวยธรรมชาติแบบว่าเป็นอะไรเงี้ยเขาก็จะ ประมาณนั้นสามีพี่เหมือนกันค่ะอันนี้พี่เล่าตรงๆแบบว่าไม่ได้ทะลึ่งนะคะถามพี่ก็ตอบ นะคะก็คือมีการแบบ อย่างนั้นทั้งสามีพี่ทั้งนั้นเลยเพราะสามีพี่เนี่ยเป็นประเภทแบบ ต้องสวยต้องแบบ ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบบสองคนเนี้ยพี่พูดตรงเรื่องมาก นะคะเรื่องมากในเรื่องผู้หญิงมากเลยผู้หญิงแบบคือมันคือสเปคส่วนตัวของเขาอันนี้พี่แค่เล่าให้ฟังนะคะว่าผู้หญิงที่แบบในสเปคของเขาก็คือถ้าจมูกใหญ่ ปากใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย ตัวเตี้ยหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ชอบ นะคะแล้วก็ต้องเป็นผู้หญิงที่แบบสวยแบบจัดๆอ่ะต้องสวยปนน่ารักด้วยนะแล้วก็ต้องแบบ เขามีสเปคของเขาอะพี่เห็นเวลาเขาดูอะไรเงี้ยเขาก็จะดูแต่ลักษณะอย่างนั้นแต่ผู้หญิงที่เขาจะไม่ชอบแล้วเขาบอกพี่มอลลี่นะ ก็คือผู้หญิงแนวแบบปากใหญ่จมูกโต แล้วก็หน้าแบบ ไม่สวยอ่ะเขาก็จะไม่ชอบเขาก็จะพูดเลยว่าไม่ชอบเลยอ่ะ แม้ว่าตัวขาวหรือว่ายังไงก็ตามเขาก็ไม่ชอบอันนี้คือสเปคส่วนตัวของเขาพี่เล่าให้ฟังนะคะเพราะงั้นถ้าน้องจะอกหักเพราะว่าเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับพี่มารี่หรือเปล่า แล้วแต่ค่ะมันแล้วแต่จริงๆเพราะว่าอย่างที่พี่เล่าให้ฟังก็คือเขาจะไม่ชอบผู้หญิงลักษณะอย่างนั้นใช่ไหมแล้วก็เขาก็จะบอกพี่มารี่เสมอว่าแบบคนที่แบบเขาจะชอบจริงๆแล้วก็แบบชอบนานๆน่ะก็จะต้องแบบนิสัยดีด้วยแบบมีทัศนคติที่ดีมีความแบบสวยโลกสวยอะไรเงี้ย คือพี่ก็ขอบคุณเขานะเพราะว่าเขาก็ชมพี่มารี่ใช่ป่ะเอ้ยอย่างว่าสามีชมภรรยามันก็ไม่แปลกหรือว่าพี่ชายตัวเองที่เคยเป็นแฟนคนแรกแม้ว่าจะเบี่ยงเบนทางเพศไปเป็นเพศที่3เรียบร้อยแล้วมันก็ยังถือว่ามีความเป็นผู้ชายอยู่จะชมพี่พี่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบ แบบ Amazing Park อะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนผู้หญิงอย่างพี่มอลลี่นะคะถ้าแบบชอบผู้ชายพี่จะชอบผู้ชายสาย dark เลย นะคะพี่จะไม่ชอบผู้ชายสายแบบสายอื่นนะคะอย่างพี่เนี่ยชอบผู้ชายสาย dark เนื่องจากว่า เขาจะมีความเท่ในตัวของเขาอะเช่นสาย dark ในที่นี้เนี่ยคือพูดน้อยๆแต่ว่าเน้นปฏิบัติเยอะๆโรแมนติก หวานๆแล้วก็หล่อๆเป็นแบบหนุ่ม rock Japan ไปเลยก็ได้แบบเป็นหนุ่มแบบ เท่อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นนะคือสเปคส่วนตัวของพี่นะคะเราก็ต้องมีซิกแพค ถ้าไม่ซิกแพคก็ต้องเป็นหุ่นหมีเท่านั้นนะคะอันนี้คือมันเป็นความคิดส่วนตัวของพี่ มันแบบว่ามันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความสเปคของพี่ได้ถูกป่ะ แต่ว่าพี่ชายเอ็มกับสามีพี่เนี่ยพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้แบบเป็นอย่างนั้นนะคะ คือพี่อะถ้าแบบเป็นหุ่นหมีเนี่ยมันก็จะมีความเบิกของร่างกายใช่ไหม แล้วก็มีความเข้มแข็งของกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อแบบหน้าท้องนะกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยพี่ชายเอ็มพี่เนี่ยโหแข็งทั้งตัวเลยแบบ บึกไปหมดเลยแบบแข็งไปหมด นะคะแล้วก็ อย่างสามีพี่เนี่ยก็จะแบบ บึกตรงหน้าอกอะเยอะ นะคะแล้วก็โอ้แบบแต่เขาสองคนนี้ไม่ค่อยมีหน้าท้องนะ คือ พี่สังเกตดูเขาสองคนจะคล้ายๆกันคือว่าจะไม่มีหน้าท้องแบบป่องมากแบบจนน่าเกลียดจนเป็นพะโล้อะไรอย่างนั้นนะคะส่วนพี่มอลลี่เนี่ยเขาชอบให้พี่อะ น้ำหนักประมาณนี้ค่ะประมาณ90ถึงไม่เกิน100เขาจะชอบ เต็มที่105อะไรเงี้ยเขาจะชอบนะคะซึ่งก็โอเคก็ประมาณนี้เพราะว่าเขาบอกพี่ว่าตอน น้ำหนักแบบพี่ประมาณ70 60 70อะคืออันนี้พูดจริงๆคือเขาอาจจะทะลึ่งอะนะคะแต่เขาบอกว่า หน้าอกหน้าใจมันหายความอึมในร่างกายมันหายแล้วเขาก็ไม่อยากให้พี่แบบไปใส่ซิลิโคนหรือว่าไปทำศัลยกรรมด้วยนะคะเขาไม่ชอบผู้หญิงทำศัลยกรรม นะคะว่าเขาเรื่องเยอะอะค่ะอย่างว่าหล่อเลือกได้เรื่องเยอะ เพราะงั้นเนี่ยพี่จะบอกว่ากว่าจะได้สปอนเซอร์กว่าจะได้อะไรเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆ นะคะแบบเขาก็มีสเปคของเขาเพราะงั้นน้องคนไหนที่แบบตรงสเปคหนุ่มๆก็ลองดูแล้วกันนะคะแต่พี่ก็ต้อง อย่างนี้แหละก็ถึงจะถูกใจ